นะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเราจะต้องเดินไปด้วยกัน เราไปพร้อมกันนะคะ องุ่นไลฟ์สดทางYouTube ด้วยนะคะ พร้อมกันเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้จะให้เลือก วันนี้ ใครอยากได้แท่งไหนเอ่ย แท่งเลข4ตัวหรือเลข3ตัวคะ ช่วยคอมเมนต์ให้องุ่นหน่อยนะคะ ว่าอยากจุดแท่งไหนกัน ขอบคุณนะคะ ใครที่กดไลค์น่ารักที่สุดเลย ขอให้รวยๆเช่นกันนะคะ วันนี้ใครอยากจะจุดแท่งไหนเอ่ย มงคลเฮงเลข3ตัว มงคลเฮงเลข3 4ตัว และ ธูปไอ้ไข่พารวยนะคะ แล้วก็เฮงร่ำรวยนะคะ ใครสนใจแท่งไหนเอ่ย มีใครอยากจะเลือกแท่งไหน อยากให้องุ่นจุดแท่งไหนนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคน คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้ไม่ดึกจนเกินไป ไม่มีใครตอบนะคะ ไม่มีใครตอบ สวัสดีค่ะ คุณพี่นวลน้องหรือเปล่าคะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ อ๋อ นวลอนงนะคะ คุณพี่นวลอนงนะคะ ถ้าไม่มีใครเลือก องุ่นขอเลือกให้นะคะ วันนี้องุ่นขอเลือกให้ เป็นมงคลเฮงทั้งคู่นะคะ ขออนุญาตเลือกมงคลเฮงทั้งคู่นะคะ วันนี้ขออนุญาต แท่ง4ตัวสวยงาม ใช่ค่ะคุณพี่ วันนี้ขออนุญาตเป็นมงคลเฮงทั้งคู่เลยนะคะ แบบเลข3ตัวแล้วก็แบบเลข4ตัวนะคะ วันนี้ยินดีด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะคะ อ้าว ไฟแช็กหาย ที่ใครได้ไปนะคะ ใครได้เข้าไปดูคำนวณบ้างเอ่ย คำนวณนั้นหลุด2ตัวนะคะ แต่ว่าไปเข้า3ตัวนะคะ เข้า VIP นะคะ เข้า VIP วันนี้ ใจตรงกันเลย <laughs> ใช่ค่ะคุณพี่ องุ่นชื่นชอบเลข4ตัวนะคะ ชอบแท่งเลข4ตัว ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้องุ่นด้วยนะคะ ใครที่นอนหลับแล้วก็สามารถเข้ามารับชมย้อนหลังได้นะคะทุกคน ใครที่ง่วงนะคะ เหนื่อยเพลียจากการทำงานหรือการเดินทางนะคะ ก็ เข้ามารับชมย้อนหลังได้นะคะ วันนี้องุ่นแบบ ยังไม่ง่วงอ่ะ ยังสดใสอยู่ก็เลยมาจุดให้นะคะ เผื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า วันพระนะคะ พรุ่งนี้เช้าวันพระ เราจะต้องไหว้พระแต่เช้านะคะ อาจจะไม่สะดวกที่จะจุดให้ ก็เลยขอจุดตั้งแต่คืนนี้ให้เลย น้ององุ่นเฟซพิมพ์ว่าอะไรคะ แฟนเพจแม่องุ่นและน้องบิวตี้ค่ะ แม่องุ่นและน้องบิวตี้แท่งนี้นะคะ แท่งเดิมที่องุ่นตั้งไว้เมื่อตะกี้ ชื่อ Facebook แม่องุ่นและน้องบิวตี้ค่ะ รูปน้องบิวตี้จะเต็มหน้าจอเลยนะคะ ถ่ายรูปคู่กับแม่องุ่นนะคะ แม่องุ่นจะเห็นหน้านิดเดียวนะคะ หน้าน้องบิวตี้เต็มจอเลย สามารถทักทายพูดคุยกับองุ่นได้เลยนะคะ ทักแฟนเพจองุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ Facebook ส่วนตัวก็แม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อธิษฐานขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีย์กันได้เลย และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมอนุญาตให้ตัวเองรวยนะคะ ทุกคน อนุญาตให้ตัวเองรวย อนุญาตให้ตัวเองมีโชคมีลาภ อนุญาตให้ตัวเองเบิกทางนะคะ บุญวาสนาจะได้มากได้น้อยยังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ดวงของเราดวงของแต่ละคนเป็นผู้กำหนดนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังเช่นกันนะคะ วันนี้ เริ่มมาแล้วนะคะ ตัวแรก ตัวข้างบนเขาหายไปหรือเปล่า เหมือนเขาหายไปนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาฟาด3ตัวกันอีก ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ให้ยึดตามสายตาตัวเองเช่นเคยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ สงสัยจะหลับกันหมดแล้วนะคะ มีตั้ง30คนเนี่ย เหลือ20คนแล้ว <laughs> ทาง Facebook มีอยู่50นะคะ <laughs> ตอนนี้ทาง Facebook มีอยู่50คน ใครเข้ามาตอนนี้รับชมตอนนี้ก็รับไปเต็มๆเลยนะคะ ฟาดไปตรงๆ ฟาดไปแรงๆเลยนะคะ จะเอาแส้หวายอย่างเมื่อคืน เราจะเคี่ยนด้วยหวายเลยนะคะวันนี้ ตัวแรกเริ่มมาแล้วนะคะ จะใช่7หรือเปล่า ฝั่งขวา 0 แต่ตัวข้างบนนะคะ หายไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้องุ่นมีโปรโมชั่นอะไรก็สามารถเข้าไปชมได้ที่หน้าแฟนเพจเลยนะคะ ตอนนี้องุ่นมีโปรอยู่นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ทักทายพูดคุยกับองุ่นที่ทาง Facebook ได้นะคะ สงสัยจะหลับกันหมดแล้วแน่เลย สงสัยเขาหลับกันหมดแล้วนะคะ เหลือแค่เราแค่นี้เอง สวัสดีค่ะ คุณพี่สิริลักษณ์นะคะ กราบไอ้ไข่และสวัสดีแม่องุ่นและน้องบิวตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามดึกๆนะคะ <laughs> มาสวัสดีกันดึกๆ ทักทายกันยามดึกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาจองตั๋วนะคะ ที่พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวเวียดนามกันนะคะ วันนี้เราจะมาจองตั๋วนะคะ เอาเน้นๆเลย เด่นๆเลย เด็ดๆเลยนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ให้ยึดตามสายตาตัวเองนะคะ ให้ยึดตามสายตาตัวเอง วันนี้จุดเป็นมงคลเฮงนะคะ จุดเป็นมงคลเฮงเลข3ตัวกับเลข4ตัวนะคะ เลข4ตัว 1ชุดจะมี20แท่งนะคะ และมงคลเฮงเลข3ตัว 1ชุดจะมี30แท่ง ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรก็เข้าไปชมที่หน้าแฟนเพจแม่องุ่นและน้องบิวตี้ได้เลยนะคะ770นะคะ มาแล้ว 70 ตัวแท่งฝั่งขวา เมื่อวานพลาดหวยลาว3ตัวค่ะ เสียดายมาก เอาใหม่ค่ะคุณพี่ เอาใหม่ค่ะ วันนี้เรามาแก้มือใหม่ วันนี้เรามาแก้มือใหม่นะคะ แก้ฮานอยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาฟาด3ตัว 2ตัวตรงๆกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาฟาด3ตัว วันนี้เรามาแก้มือใหม่นะคะ สำหรับใครที่พลาดไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เต็มๆตรงๆเลยนะคะ อนุญาตให้ตัวเองรวยกันนะคะทุกคน อนุญาตให้ตัวเองรวยและองุ่นก็อนุญาตให้ตัวเองรวยเช่นกันนะคะ และก็ยินดีพร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ อนุญาตให้ตัวเองรวยและก็ยินดีนะคะ พร้อมที่จะแบ่งปันให้ทุกคนรวยเช่นกันนะคะ น้ององุ่นรู้ไหมเลขในดวงใจพี่ก็เลขตัวเดียวกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ 489 คือเขาเป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์องุ่นเองค่ะ 489 แล้วมันมาตรงกับเลขคัสซีรถยนต์ด้วยนะคะ 489 เลขเดียวกันเลยค่ะ และองุ่นก็เคยถูก 3 ตัวตรงในเลขนี้มาแล้ว เป็นของพี่ไทยนะคะ ของพี่ไทยเคยถูก 3 ตัวตรงมาก่อนนะคะ 489 และตอนนี้เขาก็ตั้งแต่องุ่นรู้จักนอยมาก็ออกนอยบ่อยนะคะ ออกนอยบ่อย แล้วก็อยากฝากไว้อีกเลขหนึ่ง 375 นะคะ ทุกคน 375 สลากกินแบ่งรัฐบาล ทุกคนสามารถติดไว้ทุกงวดได้เลยนะคะ เพราะว่ามาบ่อยมาก สามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ดูสถิติผลออก ย้อนหลังนะคะ 375 จะมาเลขท้าย 3 ตัวบ่อยมาก ก็ฝากเลขนี้ไว้ในดวงใจอีกทุกคนนะคะสำหรับ 375 เป็นเลขทะเบียนรถขององุ่นเองนะคะ เป็นเลขทะเบียนรถคันเก่า 375 นะคะ มาเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของเราเนี่ยบ่อยมากนะคะ ซื้อติดไว้ใบ2ใบ งวดละใบ2ใบได้นะคะ เอาไว้ลุ้นเลขท้าย ถ้าใครมี ใบตรวจนะคะ ใบตรวจที่เป็นใบเก่าแล้วเขามีสถิติย้อนหลังให้ก็สามารถเอาไปเทียบดูได้นะคะ ตะกี้องุ่นก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน อุ้ย 357 นะคะ คุณพี่ 357 ที่ไหนอะ องุ่นเห็น 709 นะคะ ตอนนี้ 709 พี่อ๋อ ทะเบียนรถเหมือนกันใช่ไหมคะ พอดีองุ่นตอบคอมเมนต์พี่นวลอนนท์ทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook ไม่ต้องงงนะคะ ไม่ต้องงง เพราะว่าตอนนี้เราไลฟ์สดไปพร้อมกันนะคะ ทั้ง2ช่องทาง ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ไหม้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเลขข้างบนเนี่ย เดี๋ยวองุ่นจะ บอกอีกทีหนึ่ง เหมือนเขาคล้ายเลข0เนาะ นะคะหนุก เดี๋ยวรอให้ไหม้หมดอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีเลขตัวที่4ข้างล่างนี้หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้เลยเป็นตัวที่4นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนตัวเลขนะ แล้วมันหายไปครึ่งหนึ่ง คล้ายๆกับเลขนี้เลย คล้ายๆกับตัวที่2ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราเดี๋ยวรอให้ไหม้หมดก่อนนะคะว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกหรือจะเป็นตัวที่2ฝั่งนู้นไปแล้วนะคะ เบิ้ล77 อย่าลืมกันเลขเหมือนไว้ด้วยนะคะทุกคน ไม่2ก็3เนาะไม่2ก็3นะคะ ฟันไปเลยค่ะ729หรือ279ทะเบียนรถเหมือนกันนะคะคุณพี่นวลอนง4ตัว5375ถ้า4ตัวนะคะ5375ทุกคนนอนดึกเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามานะคะเป็นกัลยาณมิตรให้กันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำบุญร่วมกันเราคงไม่ได้เข้ามาเจอกันตรงนี้นะคะเนี่ย เราก็คงมีบุญวาสนาต่อกันนะคะถึงได้มาเจอกันในวันนี้ครั้งนี้ได้นะคะ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นกัลยาณมิตรกันไปนานๆนะคะ092นะคะ729 179 197นะคะกันเลขเหมือนไว้ด้วยนะคะทุกคน17 197เลขนี้เคยให้เป็นหวยไทยแล้วเคยออก3ตัวตรงหวยไทยถ้าใครเคยตาม ถ้าใครที่เคยติดตามองุ่นมานะคะที่ติดตามมาตั้งแต่นานๆเนี่ย อาจจะเคยได้3ตัวตรง197ไปแล้วพี่ไทยนะคะ ใครชอบตำแหน่งไหนหลักไหนก็ได้นะคะ971ก็ได้สลับตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบได้นะคะ แต่ส่วนตัวองุ่นยังชื่นชอบเหมือนเดิมหลักเดิม197นะคะ แล้วก็729ในหลักนี้ เอ้า ฮานอยเพิ่งมานี่092 920 902นะคะ นี่เลขเดิมเลยนะคะ092ระวังนะคะระวังมาตัวเดิม คืนนี้ใครฝันเห็นอะไรเก่าๆก็ตามตัวเดิมก่อนนะคะตามตัวเดิมได้เลย ของเรานะคะ สรุปตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายจริงๆนะคะคือเลขข้างบนเนี่ยองุ่นอยากบอกว่า ถ้ามันว่างเปล่าอย่างเงี้ยองุ่นจะฟันให้เป็นศูนย์ถ้าว่างเปล่าแบบนี้ฟันให้เป็นศูนย์แล้วเมื่อเราดูจากที่มันตัดหายไปครึ่งนึงอะ มันเหมือนเลข0นะคะ เส้นของเขามันเหมือนเลข0เพราะฉะนั้นองุ่นจะให้เป็น 0092 นะคะสำหรับแท่งฝั่งนี้ 0092 รอลุ้นฝั่งนี้นะคะว่าจะใช่0หรือเปล่า ระหว่าง0กับ9นะคะระหว่าง0กับ9สวัสดีค่ะ คุณพี่สมรนะคะคุณพี่สมร ทะเบียนรถคุณพี่เพชรมณี3197นะคะเลขสวยอะค่ะพี่ ถัดจากองุ่นแต้มเดียวเองนะคะถัดจากองุ่นแต้มเดียวเองเพราะองุ่น169คันปัจจุบันนี้169 902ซื้อเมื่อวานใช่ค่ะพี่ ไม่ใช่เมื่อวานนะคะวันตะกี้นี่เลยเมื่อหัวค่ำเราตะกี้นี่เลย902นะคะ ถ้าเราได้จุดแท่งนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็คงได้3ตัวตรงนอยไปแล้วนะคะเพราะว่าใครที่ชื่นชอบการเล่น6ประตูนะคะ ก็ทุกคนให้ ระวังเลขเหมือนไว้ด้วยนะคะวันนี้นอยธรรมดาและนอย VIP เดี๋ยวองุ่นจะ จับให้นะคะ แต่ถ้าใครมองว่าองุ่นจับให้แล้วมันเยอะไปให้ทุกคนเอาตรงๆตามธูปได้เลยนะคะ เอาตรงๆตามธูปได้เลย ก็อย่าลืมเลขเหมือนเลขตรงข้ามนะคะ7เท่ากับ1 9เท่ากับ6นะคะ วันนี้ข้างบนนะคะ เป็นได้ทั้ง1เป็นได้ทั้ง0นะคะเพราะว่าตอนนี้เขาเหลืออยู่เส้นเดียว องุ่นให้เป็น0กับ1นะคะองุ่นให้เป็น0กับ1สำหรับข้างบนนี้นะคะ องุ่นจะให้เป็น0กับ1วันนี้ไม่ได้ตามอดเลยค่ะโชคใกล้เข้ามาแล้วใช่ค่ะถ้าใครได้ติดตามแฟนเพจก็จะเห็นว่า น้องบิวตี้ให้20นะคะวันนี้ คือองุ่นไม่ได้อัดคลิปมาให้นะคะคุณตาไม่ได้อัดคลิปให้แต่ว่าเป็นการวิดีโอคอลกับน้องนะคะแล้วองุ่นนะดูตามมือที่น้องเขียนจริงๆเราก็ไม่อยากเอาน้องมา เขาเรียกว่าอะไรใช้เด็กทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่คืออันเนี้ย เขาให้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่กำข้าวสารแล้วนะคะ คือเขาให้มาตั้งแต่เด็กนะคะอาจจะเข้ามาจะมาทางนี้หรือเปล่าอันนี้เราก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะหลายคิดว่าหลายบ้านหลายคนอาจจะเคยใช่ไหมคะที่ให้เด็กอายุประมาณ 3-4 เดือนไม่ใช่ 3-4 เดือนนี่ 7-8 เดือน 9 เดือนอย่างนี้นะคะกำข้าวสารให้นะคะ บิวตี้เขาให้มาตั้งแต่เด็กนะคะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ จะดึงลอตเตอรี่ให้ตากับยายเรื่อยนะคะก็เข้ารางวัลเลขท้ายบ้าง3ตัวหน้าบ้างนะคะ เลขท้าย2ตัว3ตัวมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้น้องก็ให้มา20แต่แม่ซื้อไม่ถูกนะคะแม่ซื้อ20แต่ไม่กลับ ตับแตกเลยนะคะออก02วันนี้ตัวข้างบนนะคะคือ092วันนี้จับชุดวินก็จะได้ เลขวินนะคะวันนี้จะมี7 0 1 6 9และ2นะคะ องุ่นจะเขียนให้เฉพาะที่เด่นๆเท่านั้นนะคะให้ทุกคนจับคู่เองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้องุ่นจะเขียนให้เด่นๆ70 90 20ที่สำคัญ10นะคะ10 60มันหมดแล้วแหละ79 72 71 76 92 91 96 21 26และ16กันเบิ้ลด้วยนะคะทุกคนกันเบิ้ล ให้ระวังนะคะระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ล11 77และ00นะคะให้ระวังเบิ้ล00 11และ77จะหามยังไงก็ได้นะคะ77 770 110เอาจะเขียน092เขียน029ซะงั้น176เอาเขียน179ซะงั้นเอาวันนี้เป็นอะไรเนี่ย จะเขียนเลขหนึ่งแล้วดันไปเขียนเลขหนึ่งนะคะ761 196 921 710 ถ้าองุ่นจับไม่ครบนะคะ ให้ทุกคนจับเองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ระวังนะคะ ระวังชุดตัวที่องุ่นเขียนไม่ครบนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบมามาก เขาจะชอบมาตัวที่องุ่นลืมนะคะ ถ้าใครที่ได้ตามแล้วก็ที่ใครที่ได้ดูทุกๆวันนะคะ เท่าที่สังเกตก็คือ เขาจะชอบมาในเลขที่องุ่นชอบลืม เดี๋ยววันนี้จะให้ดูที่เราจดให้นะคะ ใครง่วงนอนก่อนได้นะคะ ทุกคน ใครง่วงนอนก่อนได้นะคะ แล้วค่อยมาชมย้อนหลังนะคะ องุ่นไม่ลบทิ้งนะคะ ยังแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ อันนี้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ใครแคปแล้วรบกวนกด9ให้องุ่นด้วยนะคะ ใครแคปแล้วรบกวนกด9ให้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะคะ ใครจะเอาตรงๆตามธูปก็ได้นะคะ เด่นชัดมากนะคะทุกคน 92 เด่นชัดมากนะคะ 92 1092 กับ 70 นะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วฝากกด 9 ให้ด้วยนะคะ ใครง่วงนอนก่อนได้เด้อ ใครง่วงนอนก่อนได้เด้อ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ศิริรัตน์นะคะ ขอบคุณค่ะ กด9เข้ามาแล้วนะคะ ขอให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทำกิจอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้คุณพี่สมหวังทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่น้องนุชหรือเปล่า ถ้าองุ่นอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะคะ พี่เอนะคะ กด9เข้ามาแล้วนะคะ คุณพี่นวลอนงนะคะ 9999 เลยนะคะ 9 ก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้งนะคะ เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ รวยๆไปด้วยกันนะคะ วันนี้กดแล้วกันทุกคนนะคะ ใครยังไม่กดก็เข้ามากดรีเพย์เข้าไปย้อนหลังกดดูแล้วกันนะคะ ให้แคปไว้เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่สะดวกเข้ามาชมตอนสายๆบ่ายๆที่องุ่นสรุปให้ในตรงหน้าเพจนะคะ ที่ให้แคปไว้ให้นะคะ เพราะว่าทาง YouTube เนี่ยองุ่นไม่ได้ลงสรุปให้เหมือนทางเพจนะคะ ทางเพจองุ่นจะสรุปให้อีกทีหนึ่งคือตอนบ่าย จะลงเป็นภาพนิ่งไว้ให้ตอนบ่าย เผื่อท่านใดติดธุระนะคะ ก็ สามารถเอาตรงนั้นมารับชมกันได้ก่อนนะคะ ตีตั๋วจองตั๋วกันได้ก่อนได้เลยนะคะ ดูกันชัดๆอีกทีนึงนะคะ คือเด่นมากเลยนะคะ 92 วันนี้ สำหรับค่ำคืนนี้องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ อุ้ยโทรศัพท์ แตกตอนไหนเนี่ย ขอให้ทุกคนนะคะ สมปรารถนานะคะ เฮงเฮงรวยๆเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่นวลอนงนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันกันนะคะ ส่วนจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ระบาดไปเกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ไม่กี่จังหวัดเองนะคะ ก็อย่าลืมดูแลใส่แมสไปข้างนอกทุกครั้งนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญเชื้อโรค อยู่กับความร้อนได้ไม่นานนะคะบิวตี้เนี่ยชอบเล่นตากแดดมากก็อุ่นใจในจุดนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่กุ้งนะคะ รัตนาพรนะคะ กด9เข้ามานะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ศิริรัตน์นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้พี่นอยวันสุดท้ายขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกคนเลยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ